กราบสวัสดีท่าน FC ท่านลูกค้าใจดีค่ะ ช่างอรัญเตรียมตัวนะคะ
เป็นตัวพาไปเที่ยวเหรอครับ
ขายของสิจ๊ะ น้องเดี๋ยวอย่าเพิ่งเสียงดังนะคะลูก อันนี้มี3เล่มใช่ไหมคะไอ้ปุ่มอะไรนะ ปุ่มประดูเหรอคะใช่ไหม
ดู
แล้วก็เล่มใหญ่ยักษ์นี่นะคะ
มาแล้ว
เหล็กรางรถไฟ เปิดไฟหน่อยได้ไหมคะ รู้สึกจะ มืดตึ๊บ ขณะที่ฉันใช้ แสงในมือถือช่วยแล้วนะสว่างขึ้นแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ
มา สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้
<laughs> เด็กติดผ้า
เด็กติดผ้า มาวันนี้ เรามานำเสนออันนี้ เอาไม้ก่อนไหม
ไม้ก่อน
หรือว่านี่ก่อน
ไม้ก่อนก็ได้
เอาไม้ก่อนนะ
จ้ะ
มา
มา
เหล็ก บาเลื่อยยนต์เยอรมันนะฮะตัวนี้เป็นบาเลื่อยยนต์ของเยอรมันนะครับ
บาเลื่อยยนต์ ค่ะ ค่ะ
เป็นงานชุบแข็งทั้งใบ เป็นงานชุบแข็งทั้งใบนะครับไม่
ฟันได้เนาะ
ใช่แข็งทั้งแข็งแค่คมไม่ใช่แข็งแค่ครึ่งเดียวนะ ตัวนี้เป็นงานแข็งทั้งใบนะฮะสันพวกนี้แข็งหมด
ค่ะ
แข็งทั้งเจ้าของมันเลยเนี่ย ขนาด
โชว์ก่อนโชว์ก่อนโชว์ก่อน โชว์ก่อนช่างอรัญ
ฮะ
รบกวนโชว์ก่อนเล่มที่1อ่ะ
เล่มที่หนึ่ง
ค่ะอย่างเงี้ยอ่ะ
นี่นะฮะ
ค่ะ
เล่มที่หนึ่ง นี่
เดี๋ยวค่อยบอกสเปคเนาะ เล่มที่1เดี๋ยวบอกสเปคดิฉันให้ราคาเท่ากันหมดเลย
ให้ราคาเท่ากันหมดวันนี้
2,550
ฮะ
2,550ราคาเดิมอ่ะ
วันนี้ ผมลดให้วันนี้ผมลดให้
โอ้โห โอ้โห
แม่ค้าให้ 2,500 ใช่ไหม
อ่ะ
วันนี้ผมขอเป็นพระเอก ผมให้ 2,350
โอ้โห
วันนี้ผมเป็นพระเอกมั่งเห็นผมเห็นแต่ผมเป็นผู้ร้ายตลอด
คนเรา
ทุกเล่มทุกเล่มให้ 2,350ทุกเล่ม
แย่ง อะไรนะแย่งความชอบ
แหมทุกทีก็ให้แม่ค้าลดไง
ปากอะไรนะ
รอบนี้ผมขอลดมั่ง
ปากพารวย
เอามาเข้าเรื่อง
ลดเอาลดเอา
เข้าเรื่องใบเล่มนี้ใบยาว5นิ้ว
อ่ะมา ค่ะ
ใบกว้าง 1.1 นิ้วนะครับ ด้ามยาว 4.2 นิ้ว สันหนา5 มิลนะครับเล่มนี้เล่มที่1 ครับ
อ่ะจุ๊บ
ของฝักนะฮะ
ค่ะ
ฝักนี้ก็จะเป็นงาน
นิ่งๆไว้
เข้าด้านในฝักนะฮะเก็บ กาดเข้าฝักนะฮะเก็บกาดเข้าในฝัก นี่นะฮะ
ปุ่มประดูนะคะ
เป็นปุ่มประดู
ค่ะ ผ่านไปหนึ่งเล่ม
เล่มที่หนึ่งครับเล่มที่สอง
ค่ะราคาเท่ากันนะคะ
ราคาเท่ากันครับ
ช่างรันให้เท่ากันหมดเลยเล่มละสอง
ผมให้เท่ากันวันนี้ผมให้ 2,350 <laughs> ผมเป็นพระเอก
ค่ะ 2,550 ไม่ขาย
ผมเป็นพระเอกวันนี้
ค่ะโอ้ยนี่ก็สวยจัด
<laughs>
แล้วแต่ชอบนะคะใครไวใครได้นะคะ
ครับ แล้วแต่ชอบครับ นะครับเล่มนี้ก็ 2,350 บาท
ค่ะบอกสเปคค่ะเล่มที่สอง
ส่วนสเปคเล่มที่2นี้จะสั้นกว่าครับอยู่ที่4นิ้วครึ่งนะครับ 4.5 นิ้ว ใบจะกว้างกว่านะครับใบจะอยู่ที่ 1.2 นะครับ 1.2 ด้ามอยู่ที่ 4.2 เท่ากันนะครับ สันที่5มิลเช่นเดียวกันนะฮะ
ค่ะ มา
เป็นงานชุบแข็งทั้งใบนะครับบอกได้ก่อนนะครับชุบแข็งทั้งใบ
ฟันได้เนาะ
ฟันได้มีแรงฟันฟันเข้าไป <laughs> นะครับ
ค่ะ ผ่านไป
เล่มที่ 2นะครับ
ค่ะ
ส่วนเล่มที่ 3
สวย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 ทุกเล่ม
ไม่ระวังอยู่
เล่มที่ 3เช่นเดียวกันครับ
เล่มที่สามโชว์ก่อนนะคะช่างรัน โชว์ก่อนสิคะ
เอา <laughs> ไม่ เล่มที่3นะครับ เห็นยัง
ค่ะ
เห็นยังเห็นเลยใช่ไหม
ค่ะค่ะ น้องหลิวไปไกลๆก่อนเดี๋ยวมีดตกใส่หัวนะ
เดี๋ยวมีดหล่น เล่มที่3นะครับมา
แค่ยุงบอก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่าเพิ่งยุ่ง
ใบยาวอยู่ที่ 4.4 นิ้วนะครับเล่มที่3นี่ใบ 4.4 นิ้วใบกว้าง 1.1 นิ้ว
แมงมุมชูอยู่นะ
ด้ามยาวอยู่ที่ 4.2 ด้ามเท่ากันหมดเลย
ตัวป่วนมานี่เสียสมาธิจริงๆ
สันหนา 5 มิล สันหนา5 มิล
<laughs> ราคาก็เท่ากันหมดเลย
ราคาเท่ากันหมด
มีสามเล่มนะคะ
มี3เล่มครับใครทันก็ได้ไป
ค่ะ โทรเลยค่ะโทรเลยค่ะเดี๋ยวลงแล้วโทรเลยนะคะ
เพราะว่า มีลูกค้าทักมาเยอะมากผมก็ทำโอ้โหทำไม่ทันนะถ้าแค่นี้แหละ
ทำไปเรื่อยๆค่ะ
อันนี้ก็เนี่ยนี่มีรออีกมีรอไว้
อันนั้นเราเข้าด้ามเหรอคะ
รอเข้าด้ามเนี่ยกองไว้เนี่ยมีรอเข้าด้าม
ค่ะ เล่มนี้ค่ะ
มาแล้วก็นี่
สุดท้าย
เล่มนี้เป็น
ไฮไลท์ไฮไลท์
ไฮไลท์เหล็ก รางรถไฟนะฮะตัวนี้เป็นเหล็กรางรถไฟนะครับ
ค่ะ
เป็นด้าม full tang
เสร็จแล้วนะคะ
ด้าม full tang
เสร็จละเสร็จพร้อมใช้แล้วนะคะ
ครับ
ราคาก็พร้อมใช้แล้วค่ะ
คอนี้เป็น ไม้
ชิงชัน
ชิงชันม่วงเราเรียกชิงชันม่วง ท้ายเป็นสาทร
อ๋อ
บอกได้ละ
ไม่ต้องถึง2 คืนเหรอ
ก็บอกแล้ว 2 วันไงผมบอกแล้ว2 วันอันนี้วันที่2ครบแล้ว
2 วัน มาอ๋อเหรอ
ชิงชันม่วงอันนี้เป็นสาทรนะครับ
เนี่ยจะไม่ได้ขายเพราะนึกไม่ออกนี่แหละ
แหม ก็นี่ไอ้มีดเล็กอะผมไม่อยากลองคมมีดเล็กมันคมอยู่แล้วแต่มีดให่ญ่เนี่ย
ใช
มันต้องลองคมให้ดูว่า นี่นะครับ
ค่ะ
มีดใหญ่ก็คมไม่ยังมีดใหญ่แล้วไม่คมนะจัดหนักจัดเต็มได้เลยนะครับนี่ครับจัดหนักจัดเต็มได้
เนี่ยอากาศมันชื้นนะคะฝนตก
ฮะอันนี้ดาดพื้นไม่มีปัญหา
เรียนท่าน FC ท่านลูกค้าใจดีนะคะ หากว่าโทรมาแล้วผิดหวัง โปรดอย่าท้อแท้
โทรมาใหม่
ขอให้โทรมาใหม่
มันโทรมา
จะเป็นพระคุณอย่างสูง
บางครั้งโทรมาตรงจังหวะที่ว่า
นะคะ
เพิ่งลงใหม่อย่างนี้บางครั้งบางท่านโทรมา
ได้ เลย
บางท่านโทรมาแล้วอุ้ยหลายวันแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็ต้อง
รออีกนะคะรออีกหน่อย
โทรมาใหม่อีกรอบได้
ค่ะรอค่ะคือว่าเราเนี่ย
<laughs> ถ้าสั่งได้สั่งทางเลย
ได้ยินเสียงโทรศัพท์แล้วเราชื่นใจขอให้โทรมานะคะ
ได้ยินเสียงโทรศัพท์ก็ใจดีมาก
ใช่ค่ะ
ขออย่าเป็น call center อย่างเดียว <laughs> เอา
<laughs> อ่ะมา
ลืมไปเลยมา
อ่ะราคา
ราคาเล่มนี้อยู่ที่ 3,950 บาท
ค่ะ
นะครับใบมีดจะยาวอยู่ที่11นิ้วนะครับ ใบกว้างอยู่ที่ 2.4 นิ้วนะครับด้ามยาวอยู่ที่6นิ้ว สันหนาอยู่ที่6มิลนะครับ6มิล สันหนาที่6มิล น้ำหนักอยู่ที่800กรัมนะถ้าจำไม่ผิดนะครับ บุกป่าฝ่าดงสบายสบาย
แล้วทุกทีไม่เห็นช่างเลยเนี่ยมันนี่อะไรมาเปลี่ยนใจมาช่างเนี่ย
เนาะ ก็ยังว่าอยู่เนี่ย
แล้วก็แบตก็ไม่มีหรอก
ก็ จะลองชั่งให้ดู750กรัม รวมฝักแล้วเป็น800กรัมเป๊ะ 3,950 รวมส่ง
มองหน้าดิฉันทำไม
มองว่า
ไม่ลดหรอก
ไม่ลด
<laughs> เพราะมันราคาปกติมัน 4,000 กว่า
ราคาปกติครับทำยากรางรถไฟนี่เป็นงานร้อนนะฮะร้อน
ค่ะ แล้วเป็นด้ามประกบนะคะใช่ไหม
ร้อนมากร้อนเหงื่อแตกเลยแหละ แล้วก็ท่านไหนที่ว่าสั่ง N695 ไว้รอหน่อยนะครับกำลังทำ สำหรับ EP นี้ก็ อย่าลืมกดติดตาม
แน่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 อย่าเพิ่งพูด คนบางคนอยากพูด
ฮัลโหล
คนฟันหลอยคนฟันหลอยอยากพูดอ่ะ
โอเค คนปลาหลอจะพูดก่อน อย่าลืม
กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์ให้ช่องเราด้วยนะคะ
แล้วก็อย่าลืมโทร
โทรมา
เบอร์
0817960403
ขอบคุณค่ะ